ให้ไปดูการกำเนิดของไฟก่อนว่าหนึ่งเมื่อเกิดการลุกไหม้แล้วนะครับนะเชื้อเพลิงเมื่อเจอความร้อนถึงจุดติดตัวติดไฟแล้วนะครับมันจะขยายคายไออย่างไรนะครับบางคนทุกคนว่าเอ๊ะที่กลุ่มควันขึ้นมานี่ใช่ฟันหรือเปล่า ผมบอกให้เลยครับขึ้นมานี่ไม่ใช่นะครับเป็นเชื้อไฟนะครับที่มีธาตุไฮโดรคาร์บอนเพื่อก๊าซ เพื่อก๊าซไฮโดรคาร์บอนเพื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตรงนี้เป็นอากาศที่ร้อน ก็ลุกติดไฟได้นะครับแต่กลุ่มควันจะมีขึ้นได้ก็ตอนที่ลุกติดครั้งแรกนะครับนะเมื่อการกับเชื้อเพลิงกับความร้อนเจอกันนะครับและออกซิเจนเติมเต็มไม่เพียงพอตรงนั้นจะเรียกว่ากลุ่มควันนะครับแต่เมื่อลุกติดอะไรแล้วมีเปลวไฟขนาดนี้แล้วเขาเรียกว่าเชื้อไฟครับ เป็นเรื่องเรียกว่าไฟมีหลายๆอย่างนะครับที่เราจะเรียนรู้นะครับนะบางคนนี่เรียกฟันฟันฟันไม่ใช่นะครับนะเนี่ยที่เราเนี่ยเนี่ยครับเป็นอากาศที่ร้อนแล้วนะครับนะเป็นเชื้อไฟที่มาลุกติดไฟได้ตอนนี้อาจารย์ นะครับอาจารย์เป็นภาษีก็ได้นะครับให้พวกเรานะดูว่าหนึ่ง นะครับการลุกติดของไฟเป็นอย่างไรพวกเราก็ไปดูตรงนั้นนะครับนะพวกนั้นจะได้เห็นเลยนะครับว่าการลุกติดอย่างไรนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะดูครับก๊าซ ignition นะครับการ เกิดการระเบิดของก๊าซนะครับเมื่อได้รับความร้อนโดยฉับพลันมันจะระเบิดยังไงครับเราจะได้เห็นก๊าซ ignition นะครับหรือบางคนเรียกว่า flash over แต่นี่เป็นแฟลกเทียมนะครับจริงๆ flashover ก็ต้องใช้อะไรครับใช้ไม้ใช้อะไรต่างใช้เชื้อเพลิงนะครับมีความดันสูงความร้อนสูงนะครับนะแล้วมันถึงจะ ตอนนี้เข้าข้างในครับเข้าไปดูการเกิดของไฟครับนะพวกเราเข้าจริงเพราะที่นี่บอกโปรโมทมาแล้วนะครับต้องอาจารย์ นะครับเราต้องทำให้เขาเห็นจริงว่าไฟมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับนะตรงนี้นะครับ ให้เราดูก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในห้องอย่างนี้พอผมยิงก๊าซนะครับหรือการระเบิดของก๊าซ ignition เมื่อไหร่ก็เต็มห้องนะครับนะคนที่อยู่ข้างในก็อยู่ในไฟแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูจุดระเบิดของน้ำมันนะครับเดี๋ยวดูแป๊บนึง นะจุดระเบิดของน้ำมันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนะเดี๋ยวจะดูมาสีตอนนี้พวกเราจะทำร้อนนะครับเราต้องการใช้น้ำ
โดนไม่นิ่งว่ะ
สามารถ
ไม่ค่อยนิ่งกล้องโดนอ่ะ
ละกายเป็นเอาหรือเป็น steam ได้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่าในอุณหภูมิความร้อนที่ร้อยองศานะครับนะ